สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ All New ISUZU D-MAX สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าออกรถเป็นรุ่นธรรมดามานะครับ ได้แต่กุญแจไขมาไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวทางร้านติดตั้งกุญแจรีโมทเสร็จจะมาทดสอบระบบให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบพับมีโลโก้ Isuzu สวยๆ สองดอกเลยนะครับ จะใช้ก้านกุญแจก็กดที่ปุ่มโลโก้ได้เลยนะครับ จะมีก้านกุญแจดีดออกมานะครับ ทางร้านก็กัดก้านกุญแจทำให้ครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับ คันนี้ติดเป็นกันขโมยเต็มระบบนะครับ กรณีเราล็อกรถไว้นะครับ ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ มีคนเข้ารถโดยที่ไม่ใช้รีโมทนะครับ สัญญาณกันขโมยจะทำงานนะครับ รถก็จะตัดระบบสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ อ่าพอรถร้องเสร็จแล้วนะครับ มีคนมางัดรถนะครับ เสียบกุญแจบิดสตาร์ทนะครับ รถจะบิดเงียบนะครับ ต้องปลดล็อกด้วยรีโมทเท่านั้น รถถึงจะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะพอเราปลดล็อกด้วยรีโมทเรียบร้อยก็สตาร์ทรถใช้งานได้ ได้ปกติเลยนะครับ ออปชั่นก็เหมือนเดิมนะครับ ดับเครื่องรถจะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ ขับรถไปรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ รถ All New ISUZU D-MAX นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการติดตั้งถึงที่ครับ